นะเป็นปืน Leonardo นะฮะ auto นะฮะ แล้วก็ missile เอ็ม เค ทู อี นะฮะ ที่หลายคนอยากให้ผมรีวิวนั่นเอง โอ้โห เกิดเจอมาตึงเลยเว้ย โอ้แล้วเจอเวลิเคียด้วย ของตึงเลย สู้ได้ไหมเนี่ย สู้ได้หรือเปล่าฮะ สู้ผมจะโดนทุกทางเลยนะฮะ ผมโดนแกงผมโดนแกงโอ้หลบต่อยังไงเนี่ย หลบไม่ได้ต้องยิงสวนนะฮะ โอเคเคลียร์ได้ลูกหนึ่งก็ยังดี โอ้เคลียร์ไว้เลยเคลียร์ก่อน ไม่รู้จะได้หรือเปล่าหรือเราจะโดนเขาเคลียร์นะฮะ ก็หวังว่าจะได้เคลียร์เขา เอออดีตอดีต อดีตยังไงวะเอออดีต อดีตครับหนึ่งลำเสร็จไป เราเจ็บหนักมากเลย โอ้ยยังไงฮะวันนี้เคลียร์ยังไงฮะ เออดีดีมาดิเอามาดิ เออเคนอุ๊ยกดพูดไม่ทัน เจ็บแล้ว แตกนะเนี่ยผมเนี่ย ทำไงเดี๋ยวเนี่ยเครื่องบินสองวะ มันโอ้โหมันเครื่องบินสองอะ โอ้โหแคนห้า โอ้โห เจอห้าลำเป็นบอทหนึ่งอีกแล้วเล่น Ushakov ที่ไรเจออย่างนี้ตลอดเลยนี่ ฉันนั้นต้องทำยังไงฉันจะอ้อมไปทางนู้นนะ เฮลิคอปเตอร์ take off แล้ว กำลังบินขึ้นไปสำรวจแผนที่พบศัตรูกำลังนำเฮลิคอปเตอร์ จากชายฝั่งเจอเป้าหมายแล้วหนึ่งลำนะครับปล่อย ทุกอย่างที่เรามีเล็งปืนปืนใหญ่หันไปที่สี่สิบห้าองศา บรรจงเล็งไปที่หัวเรือ ปืน grenade launcher จัดการมันยิงเข้าไป เน้น เจาะเกาะด้านหน้ามีคนทำการปล่อยนิวเคลียร์ไปแล้ว เกิดคำสั่งผิดพลาดหรือเปล่าเราจะมีการเจรจากันก่อนไหม โปรดหยุด ฉันกำลัง เคลื่อนตัวเข้าไป เราเป็นเรือลาดตระเวนเรามาอย่างสันติ ถ้าไม่ยอมหยุดฉันจะฆ่านายเรียบร้อยฮะ ในเมื่อเขาไม่ยอมหยุด เราก็ต้องจัดการเขาไปนะครับ เราเจรจาก่อนไหม เออ เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียนะฮะ เราจะขอเจรจากับเขาก่อน ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาเสียไปหนึ่งลำแล้วเขาจะยอมเจรจากับเราไหมนะซึ่งเงียบนะฮะ ไม่มีการเจรจากันเกิดขึ้น เรากำลังพบศัตรูทำการโจมตีได้ ใส่ทุกอย่างที่เรามีนะฮะ ด้านหน้า พยายามโจมตีเขาอย่างสุดทาง เตรียมรับแรงกระแทก เคลียร์ไม่ทันนะครับระเบิดเรา เหมือนเราจะตายนะทุกคน เออ รับกระสุนมาแค่นิดเดียว อืมอืมการเจรจารอบแรกไม่เป็นผลนะครับ ตอนนี้รู้สึกฝ่ายตรงข้ามนั้น ไม่ยอมรับการเจรจา เพราะฉะนั้นเราจะใช้ยุทธวิธีอย่างที่สองฮะ อ้าว เพื่อนเราหาย เข้ารับการโจมตีด้านหน้า เออเออจากมิสซูรีเลยเหรอ มันวาร์ปมาได้ยังไง ไม่นะ What is you want want คุณ want อะไรคุณวาร์ปได้ด้วย ไม่นะ โอ้ my god โอ้นิวเคลียร์นะครับนะ เจรจาไม่เป็นผล พบเวลิเคลียร์ด้านหน้านะครับ เราจะไม่คุยกับเขาตรงๆ เขาจะมีจะมีเรือจากตรงนู้นมาอีกหนึ่งลำ ยิงไหมฮะ โอเคเรา เราเห็นเขาแล้วนะครับ ยิงไหมครับ ติดคีบ่อยมากเลยปืนนี้ เราต้องอย่าอยู่ที่โล่งฮะ เราจะต้องรับแรงกระแทกจากหลายฝั่ง ไม่นะ ขอคำสั่งหลบหนีด้วย เราไม่สามารถต้านทานศัตรูได้แล้ว เราเล่นสาย stealth นะฮะ ทุกอย่างที่เรามีตอนนี้ โอเค เฮลิคอปเตอร์เราจะทำการเรียบร้อยฮะ เราสามารถจัดการเจ้าปีเตอร์เดอะเกตไปได้แล้วนะครับ ตอนนี้เกมได้ตึงมากนะฮะ แล้วเราจะทำการบินเฮลิคอปเตอร์นะครับ พบภารกิจนะฮะ นะ เราได้มอบภารกิจค้นหาไปให้ทางเรือลาดตระเวน Ushakov แล้วนะฮะ เพื่อประจันหน้ากับศัตรูด้านหน้านะครับ เราทำการบินนำขบวนไปก่อนนะฮะ โดยตรวจสอบพบเรือดำน้ำหนึ่งลำ ในระยะรัศมี หก กิโลเมตรนะครับ เป้าหมายของเราในภารกิจนี้นะครับ ยืนยันเป้าหมายและทำลายนะฮะ โอเค เราพบศัตรูกำลังนำเรือขึ้นมาข้างบน เราไม่รอช้า ล็อกเป้าหมายและยิงจรวดมิดออกไป ยิงไปทีละลูกครับ เน้นปอแปะปอแปะเป็นหลัก เน้นป๊อปแป๊บเป็นหลักนะฮะ ดำไปแล้วอ่ะเอ้ยดำไปแล้วอ่ะดำไปแล้วอ่ะ ยังไงฮะถ้าไม่ขึ้น จะขึ้นดีๆหรือจะขึ้นด้วยน้ำตาให้น้อง ฉันมีระเบิดใต้น้ำนะ รุนแรงมากเลยนะ ฉันเก็บเรือดำน้ำมาหลายลำแล้วนะ นี่ไง ชุดแรกไม่เป็นไร โอเค ยิงและทำลายฮะยิงและทำลาย อุ๊ย ฉันเกิดข้างหน้ามาแล้วเนี่ย ฉันเกือบแตกนะ ได้สิ ได้เลย ในเมื่อเราคุยกันดีๆไม่ได้ สงสัยเราต้องเอาเรือเราเข้าไปโจมตีศัตรูแล้วแหละ ตอนนี้จะไม่มีการเจรจาเกิดขึ้นแล้วนะครับ เราจะบุกและทำลายศัตรูแล้ว นะฮะโดยเรือเรือความสปีด ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ เราบินช้าแน่นอน นะครับไปเฮ้ยหวดไป หวดไป ตึงๆนี่เราพบเรือปีเตอร์เดอะเกตด้านหน้านะฮะ เขาน่าจะมีตอร์ปิโดที่สามารถจัดการศัตรูได้และ ปืนใหญ่ยิงใต้น้ำนะฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะเรามาช่วยแล้วทุกคน ของเราเองลำนี้ ขอโทษได้ไหมล่ะ เราไม่ได้ตั้งใจลาดใครเลยนะจริงๆ นี่ก็คือปีเตอร์เดอะเกตนะฮะใน tier สามปกติ โดยไม่มีของ tier สี่เข้ามาเกี่ยวนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ พิจารณาดูว่ามันคุ้มที่จะซื้อไหมสำหรับเรือลำนี้นะฮะ มันไม่เด่นสักทางนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่เป็นเซต tier สี่ให้ดูนะฮะว่าเจ้า อ่า RF Admiral Ushakov เนี่ยนะฮะ มันโหดขนาดไหน มันโหดหรือเปล่าใน tier สี่เราไปดูอาวุธกันครับ ก็เมื่อสักครู่นะฮะกับ RF Admiral Ushakov นะฮะ เราใช้เป็น เอ็ม เค ทู อี นะฮะ แล้วก็ Ostro Leonardo นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มอมอ นะฮะ แล้วก็ อาร์ ยู อาร์ นะครับนะความแม่นยำสูงนะครับ Mark สี่สิบแปด ความเร็วสูงนะครับ นะ ซี แรม นะฮะเป็นการสกัด missile หนึ่งชุดสองลูกนะครับแล้วก็ Rim Sparrow นะครับเน้นระยะไกลและยิงแรงนะครับฮอประจำการเรืออยู่แล้วนะครับ Black Ghost นั่นเองนะครับ นะความโหดก็อย่างที่เห็นไปเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในเซตถัดไปในเกมดีกว่าว่าผมติดอะไรนะฮะงั้นไปดูกันเลยดีกว่าครับไปกัน มาดิครับ มารอบนี้หวังว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องการอัดคลิปนะฮะ เมื่อกี้จบไปเป็นล้านนี่ไง น่าจะไม่มีปัญหาแหละ แต่ก็ไม่มีใครเปิดแมปคืออะไรวะเนี่ย เปิดให้หน่อยสิครับ ซี วี สปอตหน่อยสิเออ จะให้อัวปกป้องหรือไหม ไม่อยากให้อัวปกป้องหรืออัวหรือต้องสปอตให้อัวนะ โอ้ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย ผมไม่น่ารอดว่ะ คนแม่งทำไมมันเล็งที่ผมวะ มันไม่เล็งซีวีก่อนเหรอวะ โอ้โห ตอร์ปิโดเป็นล้านอะ ทำไมถึงเอาแต่ผมล่ะ เป็นไรแค้นเหรอ หรือว่าหมายหัว Bon Ball ไว้ เอา Bon Ball ก่อนเลย Bon Ball สร้างปัญหาไว้เยอะอะไรอย่างเงี้ยวะ อือหืออือหืออือหือ จริงอ่ะ มันไม่เอาคนอื่นเลย มันเอาแต่ผม เออ เออ หลบได้เว้ย มาสิ หลบได้เว้ย หลบได้เว้ย เออ เออ หลบได้ว่ะ หลบได้ว่ะ โอ้โห ใคร <coughs> ใครเขาก็หาว่าบ้า รอดได้ไง ให้ตายเถอะ ผมก็ไม่เชื่อตัวเองเหมือนกัน ใครก็หาว่าหลอกอย่างเงี้ย กี่กี่ตอวะเนี่ย อุ้ย ไม่ชอบด่านนี้เลย เออ ใครก็บ้าหาว่าบ้ามา จะรอดให้ดู เฮ้ย มันโผล่แล้ว เคลียร์ก๊อตคอฟก่อน ใครก็หาว่าบ้าครับ Bon Ball รอดได้ไงเนี่ย โอ้โห พูดไปใครเขาจะเชื่อ โอ้แคนอะไรเนี่ย รัสทรงรัสเซีย เละบอกเลย เจออย่างนี้ไป มีสะดุ้ง สะดุ้งโยง <laughs> เรียบร้อยฮะ บ๊ายบาย <laughs> ขออนุญาตหยาบนะ กูรอดได้ยังไงวะ กูแม่งเก่งเกินไปแล้วจริงๆมีชมตัวเองนะ ไม่ได้หมายถึงว่าเก่ง หมายถึงว่าฆ่าเขานะ เก่งที่เอาตัวเองรอดได้เนี่ย สุดยอดครับ สุดยอด มารอบนี้มีเรือบรรทุกเครื่องบินไหมเนี่ยมีเว้ยมาซิฟเฟอร์ด้วย อ๋อมันแต่งแต่งชื่อเหมือนเฉยๆมาโผล่มาสิบินมาเลย อยู่ตรงกลางด้วยมีให้เสียวตลอด เล่นใครดีเล่นวาลิเคียก่อนเลยแล้วกันเล่นวาลิเคียก่อนเลย นี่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 ใครต้องเสียอยู่แล้ววาลิเคียนายต้องตายอยู่แล้วนาย นายต้องตายอยู่แล้วนายต้องตายเว้ย เรียบร้อยเสร็จเราว่าไง Ushakov นายจะเอาด้วยปะล่ะ นายจะเอาด้วยปะล่ะ เราไม่เก่งหรอกแต่เราเฟี้ยวเว้ย เออสองอ่ะสองลำแล้วอ่ะ จอดเฉยๆแล้วไป spot ดีกว่า หาศัตรูฮะอยากได้จะเจอศัตรู รอเรือบรรทุกเครื่องบินไม่ไหวแล้วอยากฆ่านะอยากฆ่า ศัตรูน่าจะดำน้ำหนึ่งลำนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรา spot ซี วี แล้วก็จัดการ ซี วี ดีกว่า โอเคอยู่ข้างหน้าเราเลย โอ้เอ็นเตอร์ไพรส์ด้วยเสียใจนะน้องเกิดตรงหน้าพี่มีแต่ตายกับตาย ไม่นะ ฉันต้องฆ่านายไม่ใช่ให้ฉัน spot ให้คนอื่นสักหน่อย ฉันต้องฆ่านาย นายต้องเป็นของฉันไม่นะเฮือเฮือลำนี้ของฉันเรียบร้อยฮะ ถ้าใครลาดไปนี่มีเขืองนะเนี่ย ส่วนอีกลำหนึ่งเป็น stealth นะครับเขาน่าจะเล่นหลังหินอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวจัดการทีละลำดีกว่า ขออนุญาตโน่น missile มาเป็นร้อยเลย สกัดได้หมดเลย เดี๋ยวเราจัดการตรงนี้ก่อน ระหว่างที่เราขับเรือไปหา stealth ลำนู้น เราก็จะปล่อยตอร์ปิโดไปด้วยนะฮะ เขาไม่มีทางหลบตอร์ปิโดเราได้อยู่แล้วดูแล้วเนี่ย อยู่ไหนอ่ะโอ้ยอยู่ตรงนี้นี่เองหาตั้งนานนั่นเนี่ย ตกใจหมดแล้วเนี่ย ไปแอบเลยตรงนั้นอ้าวเล็งไกลไปหน่อย แอบหลบหลบแบบดิจิตอลนะหลบแบบดิจิตอลนะ หลบแบบดิจิตอลนะฮะหลบแบบดิจิตอลนะ เก็บสามอ่ะเหลือนี่ลำหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราเอาฮอเราไปยิงนะฮะอ่ะเรียบร้อยเลย เก็บสามแปดแสนห้าก็ยังแจ๋วอะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วจะเล่นเรือลำนี้คุณต้องมีความมี skill play นิดนึงนะ เพราะว่ามันเล่น มันเล่นถามยากไหมมันก็ยากกันแหละ มันใช้ skill play เนาะ แล้วก็ถามว่าดีไหมดีครับลำนี้ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ไปซื้อมาใช้ได้ไหมได้ฮะ แต่ถามว่าทำยังไงกับ กับปัญหาที่ไม่เก่งสักด้านดี อันนี้ผมตอบไม่ได้นะ โอ้ยฝึกกันเอาเองนะฮะ โอเคก็จบกันไปสำหรับที่ผมเสนอมาในเรื่องลำนี้มีน้องๆขอมานะ ผมทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะสำหรับเซต tier tier สามปกติที่เพิ่งขึ้น สิบห้า มาแล้วก็ tier สี่นะฮะ ก็ใช้ประมาณนี้แหละกำลังดีนะครับ ส่วนใครจะพลิกแพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ไปจัดการได้ไม่ยากนะครับ โอเคไปแล้วครับทุกคนโชคดีเจอปืน ใครมาดูถึงตอนนี้ไม่กดไลค์กด Subscribe เนี่ย ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะ ถ้าใครไม่กดเนี่ยใจร้ายมากเลยนะฮะ ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณโชคดีเจอปืน หวัดดีพี่น้องประชาชนนะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบายครับ